มาฟังข่าวคราวของเพียวอัจฉราพรคงยศกันสักเล็กน้อยนะคะและเดี๋ยวจะมาบอกว่าสนามสามเดินทางวันไหนโค้ชบอกอะไรที่ควรจะแก้ไขก่อนดวลตุรกีในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็แข่งขันในสนามที่สองที่มาเก๊าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสนามที่สามเราจะแข่งที่ฮ่องกงนะแต่ทางโค้ชทางสมาคมเนี่ยก็เลือกที่จะให้สาวไทยเนี่ยกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของเราดีกว่าคือฟื้นฟูที่ประเทศไทยเลยดีกว่าถึงแม้ว่ามาเก๊ากับฮ่องกงเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะและมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเพียงแค่หกวันเท่านั้นก่อนออกเดินทางไปที่ฮ่องกงนะคะเหมือนกับสนามแรกเลยค่ะที่เราแข่งที่บราซิลเสร็จพอจบสนามแรกปุ๊บเราก็บินกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็บินไปสนามที่สองที่มาเก๊าอันนี้พอจบสนามที่สองที่มาเก๊าก็กลับไทยปกติค่ะทุกคนเพราะว่าการซ้อมที่ประเทศเราเองรวมไปถึงการฟื้นฟูร่างกายสภาพร่างกายของนักกีฬารายบุคคลเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงนักกายภาพนักฟื้นฟูต่างๆก็มีข้อมูลของนักกีฬาชัดเจนอยู่แล้วนะคะก็รู้ได้ว่าการดำเนินการฟื้นฟูร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันต้องเป็นไปในทิศทางไหนที่จะให้ฟื้นฟูกลับมาเร็วที่สุดในการแข่งขันสนามที่สามก็เลือกที่จะเออฟื้นฟูในไทยดีที่สุดค่ะเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลน่ะก็อาจจะมีสองฝั่งนะคะฝั่งแรกก็คือเฮ้ยเราอยู่ใกล้ฮ่องกงแล้วอะคือมาเก๊าไปฮ่องกงมานิดเดียวทำไมไม่ไปปรับตัวกันที่ฮ่องกงแต่อีกแง่นึงอะนะคะอีกกลุ่มนึงก็เห็นสภาพร่างกายของนักกีฬาแล้วก็อยากให้กลับไทยแบบกลับไปเลยไม่ต้องไม่ต้องกลับไปแข่งอีกแล้วนะคะเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนถือว่าใช้งานหนักจริงๆนะคะถ้าเห็นสถิติต่างๆร่วมด้วยโอ้โหแต่ละคนถือว่า หูเล็กพริกขี้หนูของจริงค่ะแต่สาวไทยก็ต้องสู้นะคะสู้ไปสนามที่สามรวมไปถึงกลับมาสู้ในการแข่งขันรอบ final แปดทีมที่ประเทศไทยด้วยเราจะเดินทางไปสนามที่สามนะคะที่ฮ่องกงเนี่ยในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะคะดังนั้นน่ะสาวไทยอ่ะกลับมาประมาณวันที่สามใช่ไหมคะกลับมาวันที่สามเดินทางวันที่เก้าก็มีเวลาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเพียงแค่หกวันแต่มันเหมือนเป็นหกวันที่คุ้มค่ามันเหมือนเป็นหกวันที่ต้องเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬารวมถึงสภาพจิตใจในการกลับมาคุยกันด้วยอาหารทุกอย่างเดิมๆในประเทศไทยสิ่งแวดล้อมเดิมๆแอดก็มองว่ามันก็ดูเหมือนจะมีข้อดีนะคะทุกคนเพราะว่าเราเดินทางไป ฮ่องกงวันที่เก้าก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแล้วก็มีเวลาเก็บตัวที่ฮ่องกงประมาณ สองถึงสาม วันเหมือนเดิมสาวไทยก็จะเดินทางวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะวันอาทิตย์นี้แล้วแป๊บๆเองนะคะแต่เป็นแป๊บๆที่อุ่นใจค่ะรวมไปถึงในสนามที่สองที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเพียวอัจฉราพรคงยศลงช่วย support ทีมได้มากขึ้นนะคะทางโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรนาคเนี่ย head coach ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ตลอดปีนี้นะคะก็ได้กล่าวว่าอย่างสาวเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยแฟนๆถามรวมไปถึงหลายๆคนถามว่าจะได้ลงสนามที่สามแบบเต็มตัวไหมแบบเป็นตัวจริงตัวหลักที่ฮ่องกงไหม โค้ชยาก็ได้กล่าวว่าต้องดูอีกทีนะคะว่าเพียวเนี่ยสามารถยืนยาวได้มากกว่านี้ไหมคือสามารถยืนยาวได้มากกว่านี้ไหมเราจะเห็นว่าสนามที่สองเนี่ยเพียวลงมาแป๊บๆนะไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นนะคะแบบเพียวลงมาแป๊บๆเท่านั้นและบางทีก็ลงมาแป๊บเดียวแล้วก็เข้าไปนั่งข้างสนามเหมือนเดิมโค้ชยาก็เป็นห่วงเรื่องนี้ว่าต้องถามแพทย์ก่อนนะคะว่าเพียวสามารถยืนยาวได้มากกว่าเดิมไหมในที่เราเห็นในสนามที่สองเนี่ยแบบยืนยาวตลอดทั้งเซตได้ไหมยืนยาวตลอดทั้งสามเซตได้หรือไม่ประเมินสภาพร่างกายเพียวอีกทีนะคะเพราะว่าสนามที่สามก็จะเอาคนที่สมบูรณ์มากที่สุดเนี่ยไปแข่งขันเหมือนเดิมเพราะว่าสนามที่สามแอดมองว่าเป็นสนามที่มันที่สุดแต่ก็เป็นสนามที่หนักที่สุดเหมือนกันนะคะเราจะเจอตุรกีเจอบัลแกเรียเจอโปแลนด์และเจอเยอรมนีถามว่าทีมหนักๆก็อ่ะตุรกีกับโปแลนด์ก็หนักแล้วนะคะในนัดที่หนึ่งและนัดที่สามเป็นตารางการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะแข่งติดกันพอสมควรนะคะสำหรับทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ VNL สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยดังนั้นก็ต้องรอดูเพียวอีกทีว่าจะประเมินยังไงเพียวจะยืนยาวได้มากกว่าเดิมไหมเพราะในสนามที่สองเนี่ยก็ก็ไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นร่างกายอาจจะเหนื่อยก่อนเพราะว่าเรามีการวัดตลอดนะคะวัดอัตราการเต้นต่างๆในระหว่างการแข่งขันด้วยดังนั้นก็อ่ะเป็นกำลังใจให้เพียวนะคะว่าเราจะได้เห็นเพียวยืนยาวลงเต็มๆในสนามที่สามไหมแต่ถ้าร่างกายไม่ไหวก็ให้เพียวมาขู่คู่ต่อสู้เหมือนเดิมก็ได้ค่ะแล้วก็ลงบ้างลงบางจังหวะเหมือนเดิมก็ได้นะคะแต่เหมือนจะมีแนวโน้มว่าอาจจะไม่มีเพียวอัจฉราพรคงยศในสนามที่สามนะคะอ่ะรอดูความชัดเจนกันอีกทีโค้ชยาเผยสิ่งที่ควรแก้ไขก่อนดวลที่สนามที่สามที่ฮ่องกงนะคะและนัดแรกเราก็เจอตุรกีด้วยโค้ชยาบอกว่าสิ่งที่ต้องแก้ไขในการแข่งมาสองสนามและเห็นเนี่ยคือการรับบอลแรกเราต้องฝึกรับบอลแรกกับคู่ต่อสู้ที่เสิร์ฟแรงแบบนี้ให้ดีกว่านี้โค้ชยาบอกเราก็ซ้อมเยอะนะเราเราถือว่าเราซ้อมการรับบอลแรกรับลูกเสิร์ฟเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่พอมาเห็นสนามแรกสนามที่สองเนี่ย เราต้องซ้อมมากกว่านี้เราต้องฝึกการรับลูกแรงๆมากกว่านี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เออมันก็เป็นปกตินะคะที่เรื่องการรับบอลแรกมันจะต้องดีมากจริงๆไม่งั้นบอลผสมบอลสูตรของเราก็จะไม่ได้เล่นเลยไปเล่นโครงสร้างแทนก็ถูกเขาจับบล็อกอยู่ดีแอดถึงบอกว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญมันก็สำคัญหมดทุก skill แหละค่ะแต่ในปีนี้ตั้งแต่สนามหนึ่งสนามสองที่ผ่านมาแอดรู้สึกว่าการรับบอลแรกของสาวไทยอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและทางโค้ชก็อ่ะมองเห็นนะคะว่า เราต้องมั่นใจในการรับลูกที่แรงๆ แล้วก็รับบอลแรกซ้อมเพิ่มเติมในลูกตบที่แรงๆ ดังนั้นอ่ะลูกเสิร์ฟในการฝึกซ้อม หก วันนี้จะต้องหาคนที่เสิร์ฟแรงๆ เท่าวากัสมาให้ได้ เพื่อสาวไทยจะต้องคุ้นเคยกับลูกเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นการรับบอลแรกสวยๆในแมตช์แรกสนามที่สามกับการดวลตุรกี เออ รอลุ้นนะ ว่าสนามที่สามเนี่ยการรับบอลแรกของไทยจะดีขึ้นไหม สนามแรกอาจจะไม่ดี สนามที่สองดีขึ้นนะคะ สนามที่สามอาจจะดีมากขึ้นไปอีกก็ได้ เป็นกำลังใจให้สาวไทยอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้วันอังคารที่สี่มิถุนาจะออกเดินทางไปที่ฮ่องกงเนี่ยวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนนะคะ แล้วก็ไปเก็บตัวฝึกซ้อมประมาณ สาม วัน สี่ วันประมาณ สามสี่ วันค่ะ ก่อนจะดวลนัดแรกกับตุรกีในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ ตุรกีก็จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วแหละค่ะ เพราะว่าเป็นสนามที่สามแล้วด้วย สนามที่สามก็สามารถทำให้อันดับของรายการนะ อันดับของในรายการเนี่ยมีการขยับมากขึ้น คือถ้าเก็บแต้มได้มากที่สุด ชนะได้มากที่สุด ก็อาจจะขยับแซงหน้าได้เลย แล้วก็แต่ละทีมก็อาจจะเข้าสู่รอบ final แปด ทีมสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพได้เช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ ของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ก็นั่นแหละค่ะ อาการเพียวก็ต้องดูอีกที แต่ก็มีแนวโน้มเปอร์เซ็นต์สูงที่อาจจะไม่ได้ไปนะคะ ก็รอดูความชัดเจนกันอีกทีค่ะ สนามที่สามเดินทางวันที่เก้า สิ่งที่ต้องแก้ไขของสาวไทยก่อนดวลสนามที่สามคือการรับบอลแรก การรับลูกเสิร์ฟลูกแรงๆที่แต่ละทีมมีการเสิร์ฟที่ดีมากขึ้น แล้วเขารู้จุดเราว่าถ้าเขาเสิร์ฟดี เราก็ไม่สามารถเล่นบอลสูตรบอลผสมได้ อ่ะ เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทำนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบสี่ เราจะดวลนัดแรกในสนามที่สาม เจอกับตุรกีวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เวลา สี่โมงเย็นหรือ สิบหกนาฬิกาค่ะ